สวัสดีครับเพื่อนๆผม NaiUndead นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองอโยธยา วันนี้เป็นวันที่มีแพทอัปเดตแล้วก็มีไอเทมใน cash shop ใหม่เข้ามา มีไข่แองเข้ามาหรือ angel scroll เราจะมาลองเปิดกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไอเทมที่มีใน angel scroll ที่ให้ลุ้นในการสุ่มเนี่ยนะครับ ก็มีดังนี้ผมจะแปะให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของทาง roexe เรามาดูกันทีละใบเลยนะครับ ไปด้วยกันว่าจะได้อะไรกันบ้าง ใบที่ 1 ครับ Token of Sigfield รู้สึกจะเป็นใบชุบตอนตายใบที่ 2 ครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ ใบที่ 3 ได้ Bubble Gum ครับ ใบที่ 4 ได้ Field Manual ใบที่ 5 โทเค็นอีกแล้วครับ ใบที่ 6 Job Manual ใบที่ 7 Bubble Gum ใบที่ 8 โทเค็นใบที่ 9 Field Manual ใบที่ 10 Field Manual นะครับ มาเปิดต่อกันนะครับ ใบที่ 11 ครับ Field Manual ใบที่ 12 Job Manual ใบที่ 13 Job Manual ใบที่ 14 Job Manual ใบที่ 15 Field Manual ใบที่ 16 Token ใบที่ 17 Job Manual ใบที่ 18 Griffon Hat หมวกลูกไก่นะครับ ใบที่ 19 Field Manual ใบที่ 20 Field Manual ครับ เรามาเปิดต่อกันอีกนะครับ ใบที่ 21 Field Manual ใบที่ 22 ได้หมวกไก่มาอีกครับ ใบที่ 23 Field Manual ใบที่ 24 Job Manual ใบที่ 15 Field Manual ใบที่ 16 HE ครับ ใบที่ 17 Token ใบที่ 18 Token ใบที่ 19 Field Manual ใบที่ 30 Job Manual ครับ เอาของบางอย่างไปเก็บให้น้ำหนักมันลดนะครับ ใบที่ 31 ครับ Field Manual ใบที่ 32 Field Manual ใบที่ 33 Field Manual ใบที่ 34 Token ใบที่ 35 Bubble Gum ใบที่ 36 HE ใบที่ 37 HE ใบที่ 38 Field Manual ใบที่ 39 Token ใบที่ 40 ครับ Job Manual ครับ ใบที่ 41 แล้วนะครับ HE ใบที่ 42 Miracle Medicine ใบที่ 43 Field Manual ใบที่ 44 Job Manual ใบที่ 45 Token ใบที่ 46 Job Manual ใบที่ 47 Job Manual ใบที่ 48 Bubble Gum ใบที่ 49 Job Manual ใบที่ 50 Field Manual ครับ มาสรุปกันนะครับจากไข่แอง 50 ใบนะครับ เราก็ได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Field Manual นะครับ ได้มาถึง 85 อัน ซึ่งมันจะมาอันละ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ Job Manual มาอีก 60 เก็บเลเวลกันสนุกเลยคราวนี้กำลังหมดพอดี ได้ HE ลืมดูนะครับว่า Field Manual เนี่ยมันจะเพิ่ม EXP 50% 30 นาที Job Manual เนี่ยเพิ่ม Job EXP 50% 30 นาที ส่วน HE Battle อันนี้จะเพิ่ม EXP 100% 15 นาที ก็คือเร็วกว่าหน่อย ได้ Bubble Gum อัน HE ได้มา 8 อันนะครับ ได้ Bubble Gum มาอีก 20 ก็เพิ่ม Drop Rate 100% เวลา 30 นาที ส่วนใหญ่ก็เป็นไอเทมที่ใช้ในการเก็บเลเวลได้นะครับ ได้ Miracle Medicine น้ำยาสกัดนะครับ มา 1 อัน แล้วก็ได้ไอเทมสวมใส่มา 2 อัน เป็นหมวกลูกไก่น้อยเนี่ยครับ Griffon Hat จริงๆเป็นนกเนาะ Griffon ที่ทำท่าทางท่าบินอย่างห้าวหาญ AGI บวก2ถ้าอัปเกรดตั้งแต่บวก7ขึ้นไป เพิ่ม AGI บวก2ถ้าอัปเกรดตั้งแต่บวก9ขึ้นไป เพิ่มความเสียหายต่อ Undead Demon Type Monster ขึ้น 10% บวก9นี่น่าจะรอดยากอยู่นะ ลองใส่ดูนะครับว่าเป็นยังไงปริ้งนี่นะครับ ก็จะเป็นขยับกระดุกกระดิกอย่างนี้นะครับ ตลกดีนะครับ ก็คือมันไม่เหมือนหมวกอะมันเหมือนมีนกมาบินอยู่บนหัว ก็น่ารักดีนะครับ โอเค ก็ใครจะเปิดไข่แองก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ มันก็เป็นไอเทมลุ้นของรางวัล มันไม่ได้กำหนดนะว่ามันจะได้อะไรมาบ้างเท่าไหร่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ